Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสั้นๆนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรม skin ปู่กระบี่นั่นเอง โดยมันจะมาวันไหนและกิจกรรมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นนะผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูกนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ทางร้านเนี่ยเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพ เติมเกมในราคาถูกๆเนี่ยผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay นะสามารถ search ไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ ทางร้าน PowerPay เนี่ยเปิด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถเติมแพ็คต่างๆ ได้อย่างแน่นอนครับ ก็ขอฝากร้านเติมเกม PowerPay กันไว้ด้วยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล skin ปู่กระบี่กันเลยดีกว่าครับโดยเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่อยู่ใน Discord ผมเนี่ยก็คงจะรู้แล้วว่า skin ปู่กระบี่จะมาวันไหน โดย skin ปู่กระบี่ครับ โดยระยะเวลาหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงเซิร์ฟเวอร์แรกๆเนี่ยจะเปิดเป็นประมาณวันที่ 18 ธันวาคมครับ โดยถ้าเกิดว่านับจากระยะเวลาการเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 240 วันครับ โดยกิจกรรมนี้ก็จะมา แต่ทางทีมงานเนี่ยไม่ได้ส่งรูปกิจมานะ อันนี้ก็ต้องขอโทษจะมีเป็นประมาณนี้นะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวผมให้ดูทางด้านของเซิร์ฟจีนเล็กๆน้อยๆเนาะเนื่องจากมันไม่มีรูปโดยตู้กงล้อการสุ่มเนี่ยก็จะมีเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟจีนเนี่ยมันจะอยู่เป็นระยะเวลาประมาณ 9 วันนะ ซึ่งเซิร์ฟไทยไม่รู้ อันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีครับรูปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลนะครับ ของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอ้โหรู้สึกว่าของเนี่ยมันรู้สึกกากๆยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ต้องรอดูเซิร์ฟไทยครับว่าของเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลครับ แล้วก็เรื่องแพ็คเนี่ยจะอยู่เป็นราคาอยู่ที่ 188 ครับ 376 อะไรเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็เรื่องการตีบอสเนี่ยก็กลับมาเป็นรูปแบบเดิมแล้วเนาะ นั่นก็คือตีบอสเดี่ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บรี damage เรื่อยๆเรื่อยๆครับ จะมีเป็นประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch 1 2 3 4 กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง